ในงานนำเสนอบางครั้ง เราสามารถที่จะ นำเสนอข้อมูลในรูปแบบของการสรุป ในรูปแบบของแผนภูมิ หรือว่า Chart ได้นะครับ ซึ่งในโปรแกรม PowerPoint ก็เช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะสร้างแผนภูมิขึ้นมาได้ ซึ่งแผนภูมิที่สร้างก็จะมี รูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนภูมิแบบ คอลัมน์แบบลายแบบพาย แบบบาร์ นะครับ ก็เราสามารถที่จะ แทรกเข้ามาได้ วิธีการแทรกแผนภูมินะครับ ก็ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปที่ แท็บเมนู Insert ด้านบนเหมือนกัน แท็บเมนู Insert แล้วก็เลือก เป็น Chart ตรงนี้นะครับ หรือ จะแทรกโดย คลิกปุ่ม Insert Chart ตรงนี้ผ่าน Placeholder ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิก ก็จะ ขึ้นหน้าต่างในส่วนของ Insert Chart เข้ามา ก็เราสามารถที่จะ กดเพื่อดูรูปแบบได้ เลือกได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบของ ตัวชิ้นงานที่เราจะเอาไปนำเสนอ นะครับ หลังจากที่เรา ได้ รูปแบบที่เราต้องการแล้ว ก็ทำการ คลิกเลือกจากนั้นกดโอเค เราก็จะได้ ในส่วนของ กราฟขึ้นมา จากนั้นในส่วนของกราฟเราก็สามารถที่จะ พิมพ์ข้อความลงไปใน ใน Dialog Box ตรงนี้ได้ นะครับ ก็ถ้าเกิด สมมุติใช้ข้อมูลตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิดไปได้ ในกรณีที่ต้องการปรับแต่งค่าของตัวกราฟนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้โดยการคลิกเมาส์ปุ่มขวา จากนั้นเลือก Edit Data นะครับ แล้วก็กด Edit Data อ่า ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราทำการปรับแต่งข้อมูล สมมติเปลี่ยนถ้าต้องการให้แสดงค่าขึ้นมาด้วยก็สามารถที่จะคลิกเมาส์ปุ่มขวาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรง Add Data Label ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกนะครับ Data Label อ่า ก็จะแสดงรายละเอียดขึ้นมาให้เราหรือถ้าต้องการที่จะปรับแต่งรูปแบบการแสดงผลของตัวกราฟนะครับ ก็สามารถทำได้โดยคลิกที่เลือกที่ตัวกราฟ จากนั้นไปที่เมนู Design เช่นกันนะครับ แล้วก็ทำการเลือกหรือจะปรับเปลี่ยนสีกราฟสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการนะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของการแทรก Chart หรือว่าแทรกแผนภูมิเข้ามาในงานนำเสนอของเรา